สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ วันนี้เรามีภารกิจ <laughs> อยากรู้แล้วสิว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมนี่คืออะไร มันฝรั่งใช่ไหม เออ นี่นะคะมันฝรั่ง แต่ในนี้เนี่ย เป็นอะไรยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยววันนี้ภารกิจวันนี้นะคะ เราจะไปแกล้งคนกันค่ะ แล้วมาดูกันนะคะ ว่าปฏิกิริยาของคนแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย พี่นิ่มพี่นิ่มพี่นิ่มมานี่ก่อน ไหนๆก็พี่นิ่มเนี่ย ซื้อขนมมาจากเวียดนาม สั่งมาจากเวียดนามนะ พี่นิ่มลองแกะชิมดู ให้ชิมให้ชิม
หนู
ลองแกะดูลองแกะดู ให้ชิม ไม่เป็นไรให้ชิม ให้ชิมค่ะ จะรีวิวไง ชิมให้หน่อย ลองแกะดู
ขนมเหรอ
ขนมขนมขนม
หนูอ่อนแล้ว เสียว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  เอาคืนเลยค่ะ เอาคืน
เดี๋ยวเราจะพาไปหาน้องอีกคนหนึ่ง ไปดูกัน โอ้เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นก
จ้า
ให้ชิมขนมอ่ะ
ขนมอะไรจ๊ะ
เนี่ย ซื้อมาจากเวียดนาม สั่งมาจากเวียดนาม ลองชิมดู พี่จะรีวิว
อ๋อ พกทำไมเนี่ยไม่มีอะไรเล่นเหรอคะคุณครู แล้วแกะมาใกล้หน้าฉันนะ
มัน มันไม่ค่อยเด้งแรงเลย
เออ ไปหลอกใครมาเนี่ย
ฮะ
เอาไปหลอกใครมาเนี่ย
เพิ่งสองคนเอง เดี๋ยว ไปหาป้าติ๊กดีกว่า
ผู้ชมพู่
ชมพู่ ชมพู่อยู่ไหน
ลูกพี่หนูอะ
โอเค โอเค เดี๋ยวไปหาชมพู่
ปิดไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่ง <laughs> นี่นะคะ แล้ว ออส พูดอยู่เปล่าอ่ะ
ดูนะว่า
ไหน
ว่า
พูดอยู่เหรอ
นี่
เอาคุยโทรศัพท์ก่อน
อะไร
เอาขนมมาให้ชิม
ขนมอะไรเอ่ย
อ่ะอันเนี้ย
ขนมแล้วมัน
สั่งมาจากเวียดนาม
มีกล้องมีกล้องมาด้วยเนี่ย
เออ ไม่จะรีวิวไง ลองกินดู
รีวิวว่า
ก็ลองให้ลองชิมดูไง ว่ามันอร่อยหรือเปล่า
ดีนะไม่อุทานออกมา
เออลองกินเนี่ย
ตกใจหมดเลย
อร่อยไหม
เอาคืนไปเลย
นี่มาเลยไงพูดได้ไงโอ๊ตโอ๊ต
ทำไมอ่ะ ถ้าถ้าเล่นกับโอ๊ตแล้วเป็นไง
เดี๋ยวเราอุทาน
อร่อยไหมตอบก่อนอร่อยไหม
ฮะ
อร่อยไหม
ไม่อร่อยเลย
ทุกคนเขาบอกไม่อร่อย แต่เราอร่อย
เอาอะไรมาแกล้งวะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปหาพี่มิตรกันนะคะ ไม่เห็นน่ะ พี่มิตร พี่มิตร อยู่หรือเปล่า เอาขนมมาให้ชิม เร็ว เอาขนมมาให้ชิมเนี่ย สั่งมาจากเวียดนาม ลองกินดู ลองแกะดูแล้ว จะรีวิวเนี่ย
ใส่แมสก่อนแล้วก็กิน เฮ้ย เอ๊ะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย นี่แพงด้วยนะต้องร้อยสามสิบเก้าบาท
ไหนเนี่ยฮะ
เนี่ย
จะเก็บยังไงเนี่ย
ก็ยัดเข้าไปไง เป็นเรา
ไม่ได้มันยัดไม่ได้
ไปเดี๋ยวพาไปอีกที่หนึ่ง นี่ เราเจอเหยื่อแล้วทุกคน อ๋อ ไอ้น็อต น็อตมีขนมมาให้ลองชิมดู อันนี้พี่จะรีวิวขนม อ่ะ อันนี้สั่งมาจากเวียดนามเลย จะให้ลองกินดู อ่ะเร็วๆ ให้ชิมให้ชิม
ใจหมดเลย โอ้
กดเร็วจังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัดก่อน
โอ้
อร่อยไหม
เนี่ยสิขนมอ่ะพ่อตกใจหมดเลย อันนี้ตกใจไหมครับ
เหยื่อคนสุดท้ายละทุกคน เอาร้านนี้เหรอวะ ยุ่งอยู่เปล่าอ่ะ
ยุ่งไหม
ยุ่งอยู่ไหม
ไม่ยุ่ง
เอ้ยยุ่ง ช่วยกินชิมขนมให้หน่อย
ขนมอะไรอ่ะ
ก็สั่งมาจากเวียดนามอ่ะ
ดู ดูสภาพหนู
จะรีวิวแล้วแบบว่ามันจะถามว่ามันอร่อยไหม
จะเอามาขายอะเหรอ
อืม
รู้ว่ารีวิวขนมอะไรวะ โอ๊ย
อร่อยไหม
อร่อยมาก แล้วเก็บยังไงวะเนี่ย
ยัดมันเข้าไป ปิดฝาให้ด้วย
หนูว่าขนมอะไรทำไมหน้าตาแปลกๆ ไม่เคย โดนมาแล้วเหรอ อ๋อที่กินกัน
ปิดปิดกลับด้านกลับด้านกลับด้าน
อุ้ยแล้วมันจะอยู่เหรอ
โย กลับด้าน
อ๋อ ขนาดพี่เป็นคนจิตแข็งนะเนี่ย
จิตแข็งเลยเหรอ
หนูโซม
ไม่ซ้อมหรอก
สภาพหนู
สวยแล้ว
แล้วหนูเป็นไงบ้างอะเมื่อกี้ หลุดมาก
ภารกิจเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะในคลิป
ดีนะลูกค้าไม่อยู่
ฮะ
อายก็ตาย
ก็เห็นไงมันว่างๆอยู่ไงพี่คน
อ๋อ
ก็เลยเดินมา ไปแล้ว
อืม หนูว่าขนมอะไรวะจากเวียดนาม ตายไม่เคยรู้มาก่อน
โอเค ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จากที่แบบสถานการณ์ปัจจุบันนะคะทุกเพื่อนเพื่อนทุกคนก็จะแบบเครียดๆกันหน่อยนะคะ ก็เราก็เลยมาทำคลิปแบบว่าสนุกๆนะคะ ให้ทุกคนได้คลายเครียดกันเลยนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเยอะๆนะคะ เอฟ ซี BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ